สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสาธิตการสร้างสินค้า และการสร้างหมวดหมู่สินค้านะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ให้เราเข้ามาที่จุด4จุดตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกจุดขายนะครับ ต่อมานะครับ เข้าไปที่สินค้า แล้วก็เลือกสินค้านะครับ แล้วก็กดสร้างได้เลยนะครับ ตรงนี้จะเป็นชื่อสินค้านะครับ ที่เราต้องการสร้างนะครับ ผมจะสร้างเป็นโค้กกระป๋องนะครับ แล้วก็ตรงประเภทสินค้าตรงนี้ครับ ให้เลือกเป็นสินค้าจัดเก็บได้นะครับ สินค้าจัดเก็บได้ก็คือสินค้าที่มีจำนวนจำกัดนะครับ แล้วก็มีต้นทุนนะครับ ก็คือของที่เราจะทำสต็อกนั่นเองนะครับ อันนี้จะเป็นสินค้าบริการนะครับ สินค้าบริการก็คือสินค้าที่ไม่มีจำนวนจำกัด แล้วก็ไม่มีต้นทุนครับ เช่นค่าแรงอะไรประมาณนี้ครับ ต่อมานะครับจะเป็นบริโภคนะครับ ก็จะเป็นพวกอาหาร นะครับ อันนี้เราก็ใส่เป็นสินค้าที่จัดเก็บได้นะครับ ส่วนหมวดหมู่ตรงนี้ครับ ให้เราคลิกเข้ามาครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็เลือกสร้างนะครับ ผมจะสร้างเป็นเครื่องดื่ม อัดลมนะครับ ตรงหมวดหมู่แม่ตรงนี้ครับ ให้เราใส่เป็น อนะครับ และตรงคำว่ามาตรฐานตรงนี้นะครับ ให้เราเปลี่ยนนะครับเป็น average cost นะครับ พอเราได้อย่างนี้นะครับ แล้วก็กดบันทึกนะครับ ครับ ต่อมานะครับ อันนี้จะเป็นราคาขายปลีกนะครับ ก็คือขายหน้าร้านนะครับ อันนี้ผมจะขาย 15 บาทนะครับ ผมก็จะใส่ 15 บาทนะครับ ถ้าสินค้าเรามีแวตนะครับ ตรงนี้ให้เราติ๊กไว้นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นสินค้าเราไม่มีแวตนะครับ ให้เรา ปิดตรงนี้ออกได้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับจะเป็นต้นทุนของสินค้าเรานะครับ ให้เรากดอัปเดตคอร์สนะครับ ทีนี้ผมจะใส่ต้นทุน 12 บาท แล้วก็กดนำไปใช้ครับ ถ้าสินค้าที่มีบาร์โค้ดนะครับ ให้เรายิงบาร์โค้ดใส่ตรงนี้นะครับ แต่ถ้าสินค้าตัวไหนที่เราไม่มีบาร์โค้ดนะครับ เราก็ไม่ต้องกรอก ในส่วนของบาร์โค้ดตรงนี้ครับ เดี๋ยวผมจะยิง สินค้าที่มีบาร์โค้ดนะครับ โอเคนะครับ ต่อมานะครับ ถ้าเราใส่ข้อมูลตรงนี้ครบแล้วครับ ต่อมานะครับ ถ้าเรามีรูปนะครับ ให้เราเข้ามาที่ตรงนี้นะครับ รูปปากกานะครับ แล้วก็เลือกรูปที่อยู่ในคอมพิวเตอร์ของเรา โหลดลงมาได้เลยนะครับ กดเลือกรูปนะครับ กด Open นะครับ รูปก็จะถูกอัปโหลดเข้ามานะครับ ทีนี้นะครับ ต่อมาให้เราเข้าไปที่จุดขายนะครับ จุดขายนะครับ เลือกหมวดนะครับ คลิกตรงนี้นะครับ แล้วก็กดสร้างและแก้ไขนะครับ โดยเราจะใส่ชื่อให้เหมือนหมวดที่อยู่ข้างหน้านะครับ ก็คือเครื่องดื่ม อัดลมนะครับ แล้วก็กดบันทึกนะครับ ตรงนี้ต้องติ๊กอยู่นะครับ โอเค เราก็จะได้ข้อมูลทั่วไปเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็จุดขายนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ ทีนี้นะครับ เมื่อเราใส่ข้อมูลทั้งสองที่ครบนะครับ เรากดบันทึกได้เลยครับ เราเข้ามาที่สินค้า ครับ การสร้างสินค้าและการสร้างหมวดหมู่ก็จะมีเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ